เอาป้อนใส่ปากมันมันก็กินเด้ หวานนี่มันกระโดดงับ นั่นเห็นไหมเขารู้จักกินจะตายอุ้ยมันหมดจากความอยู่
มันอมไหม
กินไปลูกอย่าบอกเด้อว่าไปให้ลูกอีกอ่ะ
มันอมไหม
โอ้ยมึงเอาไปลูกอีกอ่ะ เอาไปลูกอีก มันเอาไปลูกมันอีหลีล่ะเอา
ลูกมันกินไปแล้ว
กินแล้วเอาแล้วอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ตัวหนึ่งไปใส่บ่ลูก
ดูมันมีสองตัวไหมมันบ่
มันใครลูก
นาน นาน โอ้ย โอเคเข้าใจเลย
เนี่ย
อ่ะ กินลูกกิน
ห่วย รถมา กินละ
น่ากิน กินไปกินไปสองตัวเลย ดูหางแก่ง โอเค